สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของชาวปีฉลูนะคะ ดวงปีฉลูปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ หมอขอให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือดลบันดาลให้ทุกๆท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกๆด้านนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ มีความสุข มีความโชคดีมีชัย ชาวปีฉลูเป็นพลังงานที่ดีค่ะ พลังงานด้านบวก ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวปีฉลูปีหนึ่งเลยละปีนี้นะ พลังงานของคนใจดีด้วย หมอขอทำนายแค่ครึ่งปีก่อนเนาะ เพราะจริงๆแล้วตามศาสตร์ของไพ่ทาโร่เนี่ย การทำนายในระยะครึ่งปี ครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังอ่ะจะแม่นกว่า แต่จริงๆแล้วหมอก็เปิดมาทั้ง สิบสอง เดือนนั่นแหละ แต่ว่าหมอขอทายแค่ครึ่งปีแรกก่อนเนาะ เพราะการทำนายในระยะหกเดือนน่ะจะแม่นกว่า หมอขออ่านตามพลังงานที่เปิดขึ้นมานะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ช่วงเริ่มปีพลังงานของชาวปีฉลูสื่อถึงด้านอารมณ์ความรักความรู้สึกดีๆ การได้นึกถึงสิ่งดีในอดีต ช่วงเริ่มปีหรือช่วงเดือนมกราคม พลังงานของชาวปีฉลูสื่อถึงด้านอารมณ์ความรักความรู้สึกดีๆ ครอบครัวบ้าน การให้เป็นการให้หรือการได้รับของขวัญของฝาก เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ดีมีความสุข ความใจดี บางท่านอาจจะเป็นการได้กลับบ้านเนาะ ได้กลับบ้านได้เดินทางกลับบ้านที่ไม่ได้กลับมานาน ความรู้สึกดีๆในอดีตได้กลับมา ช่วงเดือนมกราคมชาวปีฉลูจะมีความรู้สึกเช่นนี้ ได้พบได้เจอเพื่อนเก่าๆ หรือได้รับของขวัญของฝากจากคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ความมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีต่อกัน เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ดีมีความสุข ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะสำหรับชาวปีฉลู เป็นอารมณ์ด้านความรักความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นในช่วงต้นปี ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวคุณเองนะ คุณเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนอื่นได้ พร้อมให้ความช่วยเหลือแนะนำสิ่งดีๆกับคนรอบข้าง ทางด้านจิตใจชาวปีฉลู ถือว่าคุณมีความพัฒนาทางด้านนี้สูง เป็นคนที่มีศีลมีปัญญาสูง สามารถสั่งสอนชี้แนะผู้อื่นได้ หรือบางท่านคุณอาจจะทำงานเป็นครูอาจารย์ก็ได้นะ ผู้สอนสั่ง หรือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญพิธีกรรมทางศาสนา สักอย่างเนาะคุณได้ The Hierophant ขึ้นมาเนาะช่วงเดือนกุมภา อาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญพิธีกรรมทางศาสนา เป็นการได้ไปเรียนไปศึกษาเพิ่มนะก็ได้นะ ด้านการงานการงานหรือว่าสังคมคุณได้สิบไม้เท้าเนาะการงานสิบไม้เท้าถือว่าเหนื่อย กับการต้องแบกภาระทุกอย่างเอาไว้ อาจจะเป็นช่วงเป็นปีที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น การงานที่มีตำแหน่งการงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นงานที่เยอะที่เต็ม หรืออาจเป็นภาระในจิตใจก็ได้นะ ที่หนักอึ้งเนาะสิบไม้ขึ้นมา แต่ก็ยังต้องเดินหน้างานเยอะเหน็ดเหนื่อย เพราะมันก้าวไปสู่จุดสูงสุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ก็ตำแหน่งใจนะตำแหน่งใจก็มีการคิดเปลี่ยนงานย้ายงาน ในบางท่านคุณอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางท่านอาจจะเป็นงานจ็อบเงินเสริมก็ได้เนาะ ในบางท่านอาจจะเป็นการ สับเปลี่ยนตำแหน่งบางประการ มีการโยกย้ายนะ การงานมีการอยากเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าเป็นการสับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งบางประการ อาจจะเป็นการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งงาน มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา สำหรับบางท่านอาจจะเป็นการเฝ้ารอเฝ้าดูโอกาสที่เข้ามา พิจารณาโอกาสที่เข้ามานะ เป็นการเริ่มต้นโอกาสที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ โอกาสที่ดีที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวและตัวคุณ หรือบางท่านอาจเป็นการได้รับไอเดียทางด้านการงานการลงทุน จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเกี่ยวกับทางด้านการงานและการเงิน ถ้าเป็นการลงทุนอาจเจอคู่แข่งที่เก่งๆเยอะ ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำ หรือบางท่านเป็นมีความลังเลเกี่ยวกับโอกาสที่เข้ามาว่าโอกาสและสิ่งที่เข้ามา สิ่งที่เราจะทำเนี่ยดีไหม คุณจะได้รับความช่วยเหลือในด้านการงานการลงทุน อาจจะเป็นการลงทุนที่มีหุ้นส่วน หรือบางท่านอาจจะเป็นคู่รักคนรัก หรือคนต่างเพศให้การช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการงาน เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ บางท่านอาจมีแฟนนะคู่รักครอบครัวให้การสนับสนุน การได้ไอเดียทางด้านการงานการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือถ้าเป็นการลงทุนกับ ครอบครัวคนในตระกูลจะมีความก้าวหน้า ตำแหน่งพันธุคือความมั่นคง คุณจะมีคนให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะคิดหรือลงทุนอะไร คุณจะมีเพื่อนผู้ใหญ่ คนต่างเพศ หรือคนรัก มีส่วนให้การช่วยเหลือสนับสนุน ถ้าชาวปีฉลูหลายๆท่านมีความคิดมีความลังเลเกี่ยวกับด้านการงานเนาะว่าการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นการเริ่มต้นที่ดีจะมีความรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จและก้าวหน้า การเงินลากผลชาวปีฉลู ลากผลทางด้านการเงินถือว่าดีภายในปีนี้คุณมีโอกาสได้บ้านได้รถได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัว ชาวปีฉลูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เหมาะที่จะเริ่มคิดเริ่มทำสิ่งใหม่ บางท่านอาจจะเป็นงานจ็อบงานเสริมก็ได้เนาะก็จะมีโอกาสเข้ามา แล้วก็ควรหาโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะดวงชาวปีฉลูเป็นดวงที่มีผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือถ้าคุณมีการคิดและมีความลังเลนะว่าจะทำสิ่งใด ให้โฟกัสและลงมือทำค่ะผลสำเร็จความสำเร็จรอคุณอยู่ปุตตะคือตำแหน่งใจนะคุณมีความกังวลมีความลังเลที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะอยากได้อะไรแต่ก็ยังมีความลังเลอยู่บางท่านอาจจะเป็นการตัดสินใจเรื่องการงานนะอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าเป็นการสับเปลี่ยนตำแหน่งงานบางประการนะมีความลังเลอยู่ตรงนั้น ให้ลงมือทำนะอย่างที่บอกไปเรียนรู้โฟกัสแล้วลงมือทำอย่างจริงจังจะมีผลสำเร็จทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่นั่งตำแหน่งที่นั่งคุณได้ The Devil เกี่ยวกับสุขภาพเนาะชาวปีฉลูให้ระวังช่วงล่างเนาะเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ริดสีดวงทวารประจำเดือนไม่ปกติ เกี่ยวกับสุขภาพให้ระวังให้มากเนาะผื่นในร่มผ้ามดลูกกามโรคถ้าคุณเป็นชายให้ระวังเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์อวัยวะเพศเนาะต่อมลูกหมากทวารหนักหรือเบา ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องรีบตรวจเช็คหาหมอนะคะเพราะบางทีผิดปกตินิดๆหน่อยๆก็ควรเช็คสุขภาพก็ควรไปตรวจในในจุดนี้นะคะเพราะว่าบางทีเราเป็นแล้วเราอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวสักเท่าไหร่เพราะตำแหน่งเดวิลเนาะตำแหน่งสุภะปีนี้ชาวปีฉลูปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีที่มีความสุขความเจริญและมีความก้าวหน้าผู้ใหญ่ที่ทำงานองค์กรให้การช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าการงานโอกาสการลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวปีฉลูคุณจะมีโอกาสดีๆใหม่ๆสำหรับปีนี้คิดหวังสิ่งใดจะเป็นผลสำเร็จเป็นปีที่ดีสำหรับชาวปีฉลูเป็นพลังงานด้านดีพลังงานไพ่ออกมาดีมากตนุคือตัวตนเนาะคุณตำแหน่งตนุได้หกถ้วย ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาวปีฉลูจะมีความสุข คิดทำสิ่งใดเป็นปีที่มีความสำเร็จ ผู้ใหญ่เพื่อน หุ้นส่วน คนรัก คนต่างเพศให้ความช่วยเหลือสนับสนุน กระดุมพระคุณได้ The คุณได้ The Hierophant ทางด้านการเงินอาจจะมีไม่เยอะไม่มาก แต่ก็ยังมีการช่วยเหลือผู้อื่นได้ คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น การเงินเป็นลักษณะทรัพย์สมบัติมีไม่มาก แต่มีบารมีมาก บารมีท่านว่ากินไม่หมด ยิ่งสร้างบุญกุศลมากเท่าใดก็มีมากเท่านั้น เป็นลักษณะดวงของชาวปีฉลูนะคะ สหัชชะได้สิบไม้เท้าเนาะ สังคมการงานพละถือว่าเหนื่อย พละหลายๆอย่างที่ต้องแบกรับไว้ พันธุได้ The Lover คือความมั่นคง คุณจะมีเพื่อน คู่รัก แฟน คนต่างเพศผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ถ้าคุณเป็นชาย แม่ ญาติพี่น้องมีความรักที่ดี มีความรู้สึกดีๆต่อกัน มีความรัก มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นพลังงานที่ดีมาก ตำแหน่งปุตตะได้เก้าไม้เท้า หรือตำแหน่งใจ อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานเนาะ ถ้าเป็นน้องๆอาจจะอยากย้ายที่เรียน หรือย้ายวิชาเรียน หรืออาจเป็นการอยากเรียนเพิ่มเรียนเสริมก็ได้เนาะ หรือบางท่านเป็นการอยากลงทุนเพิ่มนะ อยากเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ เป็นปีที่มีการเริ่มต้นสำหรับชาวปีฉลู ให้เรียนรู้โฟกัสและลงมือทำ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมีผลสำเร็จ การเริ่มต้นที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างจริงจังจะมีผลสำเร็จ ตำแหน่งอริคุณได้ Strength ปัญหาหรืออุปสรรค บางทีอาจเป็นการอยากทำอะไรสักอย่าง แต่ตัวเราอาจจะไม่ได้โฟกัสและลงมือทำอย่างจริงจัง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหา ตำแหน่งปัตตนิคุณได้ The Temperance เกี่ยวกับทางด้านการงานหุ้นส่วน การงานเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ปรับสมดุลเพื่อให้เกิดความลงตัว จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งบางประการ ในด้านความรัก ทางด้านความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิม คนเก่าๆหวนคืน มีสิ่งหวนคืนกลับมา หรือยังตัดบางสิ่งบางอย่างไม่ขาด ยังมีอะไรที่ต้องมีความผูกพันกับสิ่งเดิมๆอยู่ทางด้านจิตใจและความรู้สึก ตำแหน่งที่นั่งคุณได้ The Devil อ่า เกี่ยวกับสุขภาพ หมอบอกไปแล้วนะ ตำแหน่งสุภาพคุณได้สิบถ้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหมายถึงแม่ มีความสุข มีความรัก มีเป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์ เป็นพลังงานที่ดีมากค่ะ เกี่ยวกับด้าน ความรักและครอบครัวของชาวปีฉลู เป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์พร้อม ทีนี้มาดูตำแหน่งกัมมะ ตำแหน่งกัมมะคุณได้เด็กถือเหรียญเกี่ยวกับการงานการลงทุนนะ มีการเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆเข้ามา เป็นการเริ่มต้นที่ดี มีความก้าวหน้า ตำแหน่งลาภะ ลาภะคือลากผล สำหรับชาวปีฉลูลากผลถือว่าดีมาก คุณได้เก้าเหรียญเป็นความสุขความอิสระทางด้านการเงินและทรัพย์สิน เปิดประตูรอรับได้เลย <laughs> ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ลากผล ชาวปีฉลูเนาะ มีความสุข มีโอกาสที่ดี มีโอกาสได้บ้านได้รถ มีความสุข มีความโดดเด่นมากในปีนี้ ถ้าคุณเป็นชายลากผลจะได้เจอกับผู้หญิง คนที่มีความพร้อมทางด้านการเงินทรัพย์สินและฐานะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด ก็เรียกว่าสวย รวย หล่อ โสด โสดยังมีความสุข มีการเติมเต็มให้ตัวเอง แบบเลิศหรูดูแพงอ่ะ <laughs> เป็นปีที่ด้านโชคลาภถือว่าดีมากสำหรับชาวปีฉลู ว้าวมากๆ <laughs> เป็นปีที่เกี่ยวกับด้านโชคลาภถือว่าดีมากๆค่ะ แต่ก็ให้ระวังเกี่ยวกับพลังงานด้านลบๆ สีเทาๆทั้งหลายด้วยนะ การหลงไหล การเสพติด หรือเรื่องเกี่ยวกับความลับ เรื่องที่ไม่สุจริตทั้งหลายเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้อง หรือแม้แต่คนที่มีคู่มีเจ้าของแล้วเข้ามาพัวพัน เกี่ยวกับการเสพติด การพนัน ให้ระวังเกี่ยวกับ สิบแปด มงกุฎด้วยก็ดี เพราะเดวิลมันขึ้นมา เพราะเดวิลขึ้นมา การเสพติด การหลงไหล การกระทำที่เป็นความลับทั้งหลายเนาะ เกี่ยวกับเงินสินบนใต้โต๊ะอะไรเงี้ย เกี่ยวกับพลังงานด้านลบๆ ให้ระวังตรงนี้ด้วย ทีนี้มาดูวันกัน วันที่ทำสิ่งใดควรหลีกเลี่ยงคือวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์คือวันเสียเงินเนาะ <laughs> วันศุกร์คือวันเสียเงิน วันที่ทำอะไรมีอุปสรรคปัญหาเนาะ วันที่ดีเป็นเป็นสิริมงคลสำหรับชาวปีฉลูคือวันจันทร์ค่ะ จริงๆแล้วพลังงานของชาวปีฉลูนะออกมาค่อนข้างดีมาก ขอดีใจด้วยกับชาวปีฉลูนะคะ ขอให้ชาวปีฉลูทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเหมือนที่หมอทายไปนะคะ ดวงปังๆเฮงๆนะคะ <laughs> ถือว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ดีของชาวปีฉลูนะคะ เป็นปีที่มีการเริ่มต้นโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามา ดูแลสุขภาพใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ YouTube ช่อง KAEWTA พยากรณ์มีปัญหาสะดุดค่ะ อยู่ดีๆก็สะดุดไปเนาะ หมอขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนท่านใดอยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ แอดตามที่โชว์ขึ้นมาหรือแตะทางด้านล่างนะคะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย